สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการใจถึงใจนะครับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล บุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของโควิด สิบเก้า เองนะครับผมได้ทราบข่าวมานะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเกิดการแพร่ระบาดกลับมาอีกครั้งในรอบสามปีนะครับคุณผู้ฟังซึ่งจำนวนของผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงถึง สี่หมื่น คนเลยทีเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เองในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะกลับมาระบาดได้ในประเทศไทยนะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าใครที่ต้องออกไปข้างนอกก็อย่าลืมป้องกันตนเองนะครับการป้องกันตนเองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะทำให้เราไม่ติดโรครวมไปถึงนะครับปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกำหนดไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากมีความเสี่ยงหรือว่าต้องไปในสถานที่เสี่ยงเองเนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพร่างกายของตัวเองนะครับว่ามีความพร้อมในการเป็นสถานที่นั้นหรือเปล่ารวมไปถึงภูมิคุ้มกันหรือว่าระบบในร่างกายของเราเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยอ่อนแอหรือไม่หรือว่าภูมิตกหรือเปล่าเช่นเดียวกันนะครับก็เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องนำเชื้อมาติดคนในบ้านแล้วก็ไม่นำเชื้อมาติดตัวท่านเองนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กรัตนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับเป็นประธานในการเปิดพิธีการรณรงค์นะครับสร้างความเชื่อมั่นการฉีดวัคซีนให้กับเด็กและ แอล เอ เอ บี ครับในกลุ่มของอสมและกลุ่มของหกศูนย์แปดภายใต้รวมพลังอสมส่งต่อภูมิคุ้มกันเพื่อให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างความเข้าใจความเชื่อมั่นแก่เครือข่ายอสมและประชาชนให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญในการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันลดอาการรุนแรงและเสียชีวิตหากติดเชื้อทางด้านของนายแพทย์ธเรศนะครับได้มีการกล่าวอีกนะครับว่ารัฐบาลนะครับมีนโยบายในการพัฒนาและก็ยกระดับความรู้ของอสมนะครับในทางอสมเนี่ยเป็นหมอประจำบ้านรวมไปถึงนะครับการเพิ่มศักยภาพให้อสมมีภูมิคุ้มกันและสามารถส่งต่อภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนในกรอบของทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการคาดการณ์นะครับว่าในช่วงปลายปีหรือช่วงฤดูหนาวแบบนี้ซึ่งปลายฝนต้นหนาวนะครับจะมีการติดเชื้อและการป่วยในโรคของโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเนื่องจากนะครับมีการเปิดเทอมรวมไปถึงนะครับมีกิจกรรมต่างๆไปจนถึงปีใหม่ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ฟังมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมกันกว่าเกือบ สี่พัน รายเฉลี่ยแล้วนะครับห้าร้อยหกสิบห้า รายต่อวันส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบนะครับมีอยู่ สี่ร้อยสามสิบสอง รายใส่ท่อช่วยหายใจนะครับสองร้อยห้าสิบสอง รายและผู้เสียชีวิตอีกนะครับหกสิบห้า รายเฉลี่ยแล้วนะครับวันละ เก้า รายต่อวันนั่นเองโดยทางด้านของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจึงมีนโยบายในการเร่งรัดในการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เน้นวัคซีนนะครับสำหรับเด็ก หก เดือนถึง สี่ ปี วัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับ หก ศูนย์แปด นอกจากนี้นะครับวัคซีนในเข็มกระตุ้นนะครับยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตจากเชื้อกลายพันธุ์เช่นสายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นที่เร็วมากนะครับโดยปัจจุบันนะครับก็มีการควบคุมวัคซีนไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังซึ่งเข็มที่หนึ่งอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ เข็มที่สองนะครับร้อยละ แปดสิบสองจุดสอง และเข็มกระตุ้นนะครับร้อยละ หกสิบสองจุดหนึ่ง และยังมีนะครับแอนติบอดีนะครับในการออกฤทธิ์ยาวที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการป่วยลดอาการการเสียชีวิตแก่ประชาชนได้ในส่วนของการทำงานนะครับของภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะครับแบบ แอล เอ เอ บี นะครับคุณผู้ฟังจะช่วยนะครับในการเพิ่มภูมิคุ้มกันหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผู้ที่ตอบสนองต่อวัคซีนได้น้อยนะครับกว่าคนทั่วไปเมื่อฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วนะครับร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานต่อต้านเชื้อโควิดนะครับได้สูงทันทีหลังจากการฉีดทำให้เกิดประโยชน์อย่างมากนะครับคุณผู้ฟังโดยลดความเสี่ยงนะครับต่อการเสียชีวิตในกลุ่มของผู้ป่วยดังกล่าวซึ่งในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะครับมีการขึ้นทะเบียนนะครับให้เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปในรูปแบบของ แอล เอ เอ บี ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเปราะบางที่มีกลุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนั่นเองทางด้านของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้มีการพูดถึงสำหรับในส่วนของผู้ปกครองนะครับที่มีความกังวลใจและก็กำลังตัดสินใจในการให้ลูกเนี่ยควรฉีดวัคซีนดีหรือไม่นั้นนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ปกครองนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกมาก่อนเพราะว่าเด็กๆนะครับทุกคนเนี่ยควรได้รับวัคซีนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสองปีซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับต่อการติดเชื้อต่อการป่วยหนักเช่นเดียวกันอาจจะพบภาวะแทรกซ้อนปอดบวมและก็หลอดลมอักเสบได้นะครับซึ่งอาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเช่นเดียวกันไม่ต่างจากผู้ที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เลยทีเดียวครับโดยเฉพาะขณะนี้นะครับมีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ฝาสีแดงสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หกเดือนถึงสี่ปีเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับจากการศึกษาที่ผ่านมานะครับพบว่ามีความปลอดภัยผลข้างเคียงนะครับน้อยกว่าวัคซีนที่ฉีดให้กับเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะครับจะพบในการเจ็บบริเวณที่การฉีดและมีไข้อ่อนเพลียหมอแนะนำนะครับให้เด็กเล็กเนี่ยฉีดแน่นอนโดยเฉพาะนะครับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นสถานที่ที่เด็กนะครับรวมกันเป็นจำนวนมากซึ่งอาจจะเป็นจุดเสี่ยงนะครับที่แพร่ระบาดของเชื้อและติดต่อระหว่างกันได้ง่ายทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าอาจจะป้องกันการติดเชื้อได้ไม่ทั้งหมดและหากติดเชื้อแล้วนะครับจะลดอาการรุนแรงลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีการเร่งโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับมีเป้าหมายไม่น้อยกว่า สอง ล้านโดสภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะนะครับในส่วนของเด็กเล็กและเข็มกระตุ้นนะครับในกลุ่มของ หกศูนย์ แปด รวมไปถึงนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการลดอาการความเสี่ยงนะครับต่อการป่วยหนักและเสียชีวิตโดยเป็นการเน้นการเชิญชวนนะครับค้นหาติดตามผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดจนถึงในระดับหมู่บ้านโดยอสมนะครับร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ด้วยกันและอำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดตั้งหน่วยบริการการฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาลบริการฉีดวัคซีนถึงที่บ้านนะครับในกลุ่มของหกศูนย์แปดและผู้ป่วยติดเตียงซึ่งสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศนะครับมีความพร้อมในการให้บริการการฉีดวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ควรที่จะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นรวมไปถึงในกลุ่มของหกศูนย์แปดเองนะครับก็ถ้าหากมีการประสานงานกับทางผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าเขตพื้นที่ของท่านเองนะครับว่าไม่สามารถสะดวกไปในฉีดที่โรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลได้ทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่เพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชนแบบทั่วถึงนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยห่างไกลต่อโรคและมีภูมิคุ้มกันต่อต้านโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการร่วมด้วยนะครับกับหกภาคีเครือข่ายยกระดับโรงเรียนทั่วประเทศสู่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลเน้นให้นักเรียนนะครับวัยเรียนเนี่ยมีความรอบรู้ทางด้านสุขภาพมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์และสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ป้องกันและลดโรคนะครับที่ป้องกันได้นั่นเองทางด้านของดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยนะครับว่า ได้มีการประชุมมอบนโยบายนะครับการประกาศใช้มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลโดยทางด้านของดร.สาธิตพูดถึงในส่วนของโครงการดังกล่าวนะครับโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการร่วมกันกับหกภาคีเครือข่ายรับมอบและใช้มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลพัฒนาให้โรงเรียนนะครับเป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพภายใต้ความร่วมมือนะครับกับองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ และสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับด้วยมาตรฐานสิบองค์ประกอบนะครับนั่นก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับนั่นคือนโยบายและทรัพยากรองค์ประกอบที่สองนะครับการขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดองค์ประกอบที่สามนะครับการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนชุมชนและภาคประชาสังคมองค์ประกอบที่สี่นะครับนั่นคือโรงเรียนองค์กรแห่งความสุของค์ประกอบที่ห้านะครับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยโรงเรียนปลอดโรคองค์ประกอบที่หกนะครับอนามัยโรงเรียนสู่นักเรียนสุขภาพดีองค์ประกอบที่เจ็ดนะครับกระบวนการการเรียนรู้สู่เด็กไทยรอบรู้ด้านสุขภาพองค์ประกอบที่แปดนะครับโภชนาการดีอาหารปลอดภัยเด็กไทยสุขภาพดีองค์ประกอบที่เก้านะครับกิจกรรมทางการนะครับเพียงพอและนอนหลับดีและกิจกรรมที่สิบนะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือบุคคลต้นแบบด้านสุขภาพในโรงเรียนนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับได้ทำตัวชี้วัดนะครับขึ้นมาอีกหกตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับภาวะโภชนาการสุขภาพช่องปากและฟันสมรรถภาพทางร่างกายนะครับและสัมพันธ์กับสุขภาพนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านพฤติกรรมอารมณ์สังคมนะครับได้รับการดูแลด้วยการช่วยเหลือจนดีขึ้นรวมไปถึงนะครับนักเรียนที่เจ็บป่วยบาดเจ็บนะครับหรือว่าได้รับอุบัติเหตุจากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่ทำให้ต้องพักการรักษาตัวและในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนักเรียนที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ทั้งนี้ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้มีการเร่งดำเนินการต่อไปเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ได้มากที่สุดนะครับ ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพนะครับที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปีมีโรงเรียนนะครับให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการกว่าร้อยละเก้าสิบสำหรับในส่วนของการยกระดับมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งการเสริมสร้างศักยภาพคนให้ครอบคลุมทุกมิติด้วยการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันนะครับกับทุกคนในโรงเรียนชุมชนให้สามารถนำความรู้นะครับทักษะและความสามารถต่างๆนะครับทางด้านสุขภาพมาประยุกต์ใช้นะครับในสังคมปัจจุบันและการใช้ชีวิตประจำวันได้และปลูกฝังทัศนคติฝึกทักษะนะครับต่างๆและพฤติกรรมสุขภาพสร้างการรับรู้ทางด้านสุขภาพส่งผลให้ครูและบุคลากรทางด้านการศึกษานะครับมีความรู้และความสามารถเป็นต้นแบบทางด้านสุขภาพให้กับสมาชิกในชุมชนและโรงเรียนรวมไปถึงนะครับผู้ที่อยู่รอบข้างและสิ่งแวดล้อมนะครับที่สะอาดและปลอดภัยทำให้บรรลุเป้าหมายนะครับการพัฒนาคนให้มีศักยภาพและก็มีคุณภาพที่ดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีนะครับการดูแลสุขภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังว่าอาจจะกลับมาระบาดอีกครั้งได้นะครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับอาการป่วยหนักเนี่ยก็อาจจะกลับมาเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดูแลสุขภาพเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราควรนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละสี่ครั้งนะครับครั้งละสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบห้านาทีก็จะดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับการพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิต้านทานและภูมิคุ้มกันที่ดีและห่างไกลต่อโรคอีกเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองสุขภาพคนรอบข้างเพื่อที่จะทำให้ท่านเนี่ยไม่ป่วยแล้วก็คนรอบข้างไม่ป่วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงนะครับการดูแลสังคมถ้าหากเกิดเหตุอะไรหรือว่ามีเหตุที่ต้องสงสัยยังไงก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกรมควบคุมโรคเพื่อที่จะไปดูแลและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงใจถึงใจคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการ เพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย และกองพันทหารสื่อสาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย โดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษ เพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหาร หรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสัสดีจังหวัด หรือหน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย